สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำผึ้ง นันทิยาวัน ปัจจุบันสมรสแล้ว มีบุตร2คน เป็นสมาชิกของคริสตจักรกิจการของพระคริสต์ธนบุรี ปัจจุบันรับใช้เป็นคุณครูคริสตจักรเด็กและฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ ชีวิตในวัยเด็กเติบโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ดูแลมาอย่างดี มีพี่สาว1คน ซึ่ง เรามีพี่สาวเป็นไอดอลค่ะ เพราะว่าพี่สาวเป็นคนที่ น่ารัก สุภาพ อ่อนหวาน ซึ่งแตกต่างจากเรามาก เราจะเป็นเด็กที่มีบุคลิก เถียงเก่ง ไม่ค่อยเชื่อฟัง ไม่ค่อยเป็นระเบียบวินัย น้ำเสียงพูดจาไม่ค่อยน่าฟัง ซึ่ง เราอยากจะ เป็นเหมือนพี่สาว เพราะว่าเรารู้สึกว่าการได้รับคำชมคือการได้รับความรัก เราก็เลยพยายาม ที่จะทำทุกอย่าง ตามความ คาดหวัง ซึ่งหลายๆครั้งมันฝืนกับตัวเรา สิ่งนี้มันทำให้เรา พยายามต้องใช้ความพยายามที่มากกว่าคนอื่น เราใช้ความพยายามในทุกๆด้าน ในทุกๆเรื่อง ในทุกๆวัน แต่มันเหมือน มันยังไม่พอ ยังไม่สมบูรณ์แบบ ในแบบที่ใครหลายๆคนอยากจะให้เราเป็น สุดท้ายแล้วมันทำให้เรา รู้สึกเครียด เรากังวล เราคิดทบทวนเรื่องเดิมๆซ้ำๆ จนทำให้ ตกอยู่ในสภาวะนอนไม่หลับเป็นเวลา 2 ปี ตอนนั้น พยายามหาข้อมูลว่านอนไม่หลับต้องทำยังไง เขาก็บอกว่าให้อ่านหนังสือก่อนนอน เราก็อ่านหนังสือทุกเล่ม และด้วยความว่าเราเป็นแม่ เราจะอ่านหนังสือจิตวิทยา การดูแลเด็ก การใช้ชีวิต How to Success ทุกอย่างทุกเล่ม จนเรามาค้นพบหนังสือเล่มนึง มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วชีวิตของคุณ เขาบอกว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สุดท้ายมันเปลี่ยนค่ะ มันเปลี่ยนไปจริงๆอะค่ะ ชื่อหนังสือว่า The Power of Positive Thinking ในหนังสือเขียนคัดลอกข้อความของพระคัมภีร์มาบางส่วน หนังสือเล่มนี้สอนให้เรา มีความเชื่อ ให้เราไว้วางใจ ไม่ต้องกระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่า พระคัมภีร์สอนในสิ่งที่ถูกนะ มันน่าสนใจ แล้วเราอยากจะเรียนรู้จักให้มากขึ้นว่า ข้อความทั้งหมดนั้นเขาเขียนว่าอะไร เลยตัดสินใจ ขอที่จะ มาศึกษาพระธรรมที่โบสถ์ค่ะ มาโบสถ์วันแรกรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่สำหรับเรา มันไม่มีความสงบ เสียงดัง ไม่คุ้นชิน อะไรก็ไม่รู้ แปลกใหม่ไปหมดเลย น่าจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก มันคงไม่ใช่ทางของเรา แต่สิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนใจก็คือ เด็กน้อย2คนบอกว่ามาม้า พรุ่งนี้หนูมาโบสถ์อีกได้ไหม เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมลูกเราดูมีความสุขจัง คือสีหน้าเขามัน เหมือนเวลาที่เขาไปเที่ยวสวนสนุกไปฮาร์เบอร์แลนด์ แต่เขาอยากที่จะมาที่นี่ เราก็รู้สึกว่า มันน่าจะดีกับเด็ก เราก็เลย ตัดสินใจที่จะกลับมาอีกครั้ง แล้วก็ชวนสามีกลับมาด้วย หลังจากกลับมา เขาชวนให้ออกไปรับเชื่อ ในใจเราเรารู้สึกว่าเรายังกลัว แล้วก็จะไม่ทำ แล้วก็จะไม่เอา แต่ก็ อยากให้สามีไปลองดูก่อน แต่เราก็เดินตามเขาออกมา แล้วก็เข้ามาในห้องรับเชื่อ เขาก็มาพูดเรื่องราวของพระเจ้ามากมาย เราก็รู้สึกท้าทายอยู่ในใจว่า เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก มันไม่มีทางจริง มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แต่ในใจก็ชอบไกด์ไลน์ที่เขาให้มา 5 ข้อ เรารู้สึกว่า guideline ที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็น guideline ที่ถูกต้องตามหนังสือเล่มอื่นที่เราเคยอ่าน ถูกต้องชีวิตเราควรจะรู้สึกขอบพระคุณในทุกๆอย่างในชีวิต เราควรจะมี space ให้เราได้รู้สึก ขอโทษ และให้อภัยต่อตัวเองในบางเรื่องที่เราผิดบ้าง เราเป็นมนุษย์เรา ก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดว่าเราผิดพลาดได้ แล้วเราก็ควรจะมีความหวังใจที่จะอธิษฐานให้มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเรา เราก็เลยบอกเขาไปว่า แล้วเขาอะจะรอเราได้นานแค่ไหน เขาบอกเราก่อนว่า 10 ปีก็รอได้ เราก็รู้สึกโอ้สบายเลย เขาคงได้รอเราอีกแน่อีก10 ปี เขาก็เลยท้าทายกลับมาว่า ให้ เราลองอธิษฐานดูข้อหนึ่งสิ ตอนนั้นเรามีเรื่องที่หลายเรื่องที่เราอยากจะอธิษฐาน แต่เราคิดว่าต่อให้ เรามีครบทุกอย่างในชีวิต แต่ถ้าเรานอนไม่หลับไม่มีความสุข มันก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไร เราจึงอธิษฐาน เพียงแค่ข้อเดียวว่า ขอให้เรานอนหลับ หลังจากที่เราอธิษฐานไว้ในใจ ก็ไม่น่าเชื่อว่า กลับไปที่บ้านค่ะเราก็นึกถึง guideline ที่เขาให้มา5ข้อ ตอนนั้นสมองมันแล่นมากเลยมันไม่สามารถ control ให้เราโฟกัสได้ก็ขึ้นไป2รอบ3รอบถึงจะหลับ แต่พอมาวันที่2มันก็ดีขึ้น จาก2รอบ เหลือรอบเดียว จากรอบเดียว5ข้อเริ่มเหลือแค่ข้อ2ข้อ3เราก็หลับแล้ว สุดท้าย เราก็ แค่ปิดไฟเราก็หลับ เราแค่อธิษฐานบอกพระเจ้าว่าเราจะนอนแล้ว มันเป็นเวลา1ปีแล้วที่ปีกว่าๆที่เรานอนหลับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนอนหลับอันยอดเยี่ยม ทุกวันนี้คำพูดนี้เป็นคำที่ เราขอบคุณทุกครั้งที่เราตื่นแล้วมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน มันรู้สึกว่าโลกมันน่าอยู่อะ โลกมันง่ายเราอยากรู้ว่าแบบ พรุ่งนี้จะมีอะไรมาท้าทายเราอีกพรุ่งนี้จะมีอะไรมาให้เรา แก้ปัญหาหรือใช้ชีวิตอีกมัน ไม่กลัวการใช้ชีวิตอีกแล้ว มันไม่มีอะไรน่ากังวล มันทำให้เราสดใส มันทำให้เราอารมณ์ดี มันทำให้เรามีความสามารถที่จะ อดทน คือเราสามารถที่จะชื่นชม ได้กับปัญหา เราสามารถสงบได้ ในเวลาที่เรามานมัสการพระเจ้า มันแตกต่างกับวันแรกที่เราเข้ามาแล้วเราบอกว่า เสียงมันดัง มันไม่มีความสงบ แต่ณวันนี้ ความสงบสันติสุข มันอยู่ได้ลึกๆของใจเราเราสามารถยิ้มได้และขอบคุณได้ทุกครั้ง ไม่ว่าชีวิตเราจะมีปัญหาหรือเจออะไร และสิ่งที่วิเศษที่สุดคือเราเข้าใจคนอื่นไปซะหมด เรารู้ว่า มนุษย์ทุกคนไม่สมบูรณ์แบบ เราไม่จำเป็นต้องแบกอะไรไว้ ที่ตัวเอง เราสามารถที่จะอธิษฐานได้ แล้วทุกอย่างมันก็ง่าย มันเหมือนกับข้อพระคัมภีร์ที่เราเจอในหนังสือเล่มนั้นในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6กล่าวไว้ว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบในทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ อยากหนุนใจคนที่ไม่เคยรู้จักพระเจ้าค่ะ ที่รู้สึกว่าชีวิตมันหนัก ชีวิตมันสับสน ชีวิตมันหาทางออกไม่ได้ อยากหนุนใจว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ แล้วชีวิตเรามันจะง่ายกว่าที่เราคิด ขอแค่เรามีความเชื่อค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนค่ะ